ឆាប់អាត់ឲ្យលឿន លោកទៅงานช้างเนอะดิ <laughs> โอ้ งานช้างมีนันทวันนะ วันที่ 15 เนี่ยนะ ឆាប់អាត់ឲ្យរួច เดี๋ยววันหลังก็จะเข้างานช้างแล้วครับ ไปดูนันทวันวันที่ 15 นี้ นันทวันฉายที่งานช้างเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีมั้งครับ อย่าลืม FC นันทวัน พบกันที่งานช้างครับ ครับ วันนี้คนบ้านๆ อยู่บ้านครับ นันทวันก็เดินทางจะเข้ากรุงเทพฯ วันนี้แหละ ไปเมืองกาญจน์ครับ เพื่อนๆ แถวเมืองกาญจน์ก็อย่าลืมติดตามนันทวันครับ คงจะเดินทางเย็นนี้แหละ วันที่ 11 นี่ที่วังขนาย นี่ก็พาเพื่อนๆ มาชมรถอัดฟางพลางๆ ก่อนครับ นี่ก็เป็นทีมงานของแสงทรัพย์เหมือนกัน 124 แต่เจ้านี้ซื้อมา 200,000 กว่าบาท 200,000 ជាង มันก็เลียวโม
คันนี้เนอะ
ครับ
คันนี้ตอนราคาลวกนะ 260,000 ในโยมรีบออติด 20,000 เป็น 280,000
เหมือนถูกหวยเลยเนาะ สภาพก็มาอยู่กับเจ้านี้ 3 ปีแล้วเนาะ ใบระเดาเอ๋ย อยู่กับ 3 ปีแล้ว ทำรายได้ให้เยอะแล้ว วันหนึ่งก็ 500 ถึง 1,000 ก้อนน่ะ ทุกวัน ทำเล่นๆ ครับ ออกสายๆ ตอนเช้าก็เช็คความพร้อมครับ เดี๋ยวก็จะออกไปลุยงานต่อ
ไลฟ์สดติดเนาะ ไม่ธรรมดาที่เซียว
สภาพ 3 ปีก็ยังปิ๊งอยู่ครับ 124 เพื่อนๆ ที่ข้องใจว่าทำไมเขาซื้อรุ่นนี้แพง ลองคิดเอาเองครับ วันละ 1,000 ก้อนเนี่ย ก้อนละ 13 บาท 14 บาท ตกราคาเท่าไหร่ ตกได้เงินเท่าไหร่ คนที่ซื้อ คนที่เป็นเจ้าของก็ว่าไม่แพงครับ ของถูก แต่คนที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยจะว่าแพงครับ เพราะว่าลงทุนหลักแสน ถ้าวันละ 1,000 ก้อนเนี่ย เอาปีหนึ่งแค่เดือนเดียวครับ ตกไป 300,000 กว่าบาท เกือบ 400,000 อะ แค่เดือนเดียวนะ ครับ เดี๋ยวตอนทำงานเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยรุ่นฮิตครับ รุ่นยอดนิยมของแถวบ้านผม 124 ผมแวะเข้าบ้านแป๊บเดียวเองครับ ตามมาก็เสร็จแล้วเนี่ย ไวมาก โอ้ย ลมแรงมากครับตอนนี้ แต่ละนานี่หลายก้อนอยู่ครับ บ้านมานก้อนเลยนี่ 100 กว่า 100 กว่าก้อนแล้วครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง มาไม่ทันครับตรงนี้ จะตามไปดูฝั่งโน้น ไงจ้ากี่ไม เราต้องฉับอัดឲ្យលឿន ลงโต๊ะงานช้างเนอะนี่ โอ้ งานช้างมีนันทวันนะ วันที่ 15 เนี่ย ฉับอัดឲ្យរួច ต้องรีบเก็บให้ไวครับ เพราะว่างานช้างนี่วันที่ 15 นี่เอง เดี๋ยวไม่ทันนันทวันมาร่วมวงที่งานช้างครับปีนี้ ต้องรีบเก็บฟางให้เสร็จก่อน รีบทั้งเจ้าของนาแล้วก็ <laughs> เจ้าของรถ មិញបាន 100 ก้อนហើយមិញ 170 ហើយ โอ้ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง 170 ก้อนแล้วครับ แค่ผมกลับบ้านชั่วโมงกว่าๆ กว่าจะถึงเย็นก็ 1,000 แหละ 1,000 ก้อน โอ้ ลมแรงมากครับตอนนี้ ผมไม่ได้เอาไมค์อีกตัวหนึ่งมาครับ ไมค์นี้ไม่ค่อยเก็บลม ลมจะเข้าไมค์ตลอด ก้อนฟางมาตรฐานครับ 50 คูณ 100 เท่าไหร่ อัดปกติอัดละ 120 หรือ 110 110 กำลังดีอะ มาตรฐานทั่วไป ยกง่าย ถ้าต่ำกว่านี้ก็ยกเบา แต่ว่าปริมาณน้อยครับ ปีนี้ฟางแพงมากครับปีนี้ ซื้อที่นาเลยนี่ 3 ก้อน 100 พ่อ ไป 100 วะนะ 3 ก้อน 100 ก็มี บางที่ก็ 4 ก้อน 100 แต่ว่ามีแต่หญ้า หญ้าแห้ง ไม่ใช่ฟางแห้ง แมทซี่ 124 ผมก็เคยถ่ายให้ดูบ่อยแล้วครับ คันไอ้ยี่ห้อนี้ ซึ่งแถวบ้านผมนี่นิยมมากรุ่นนี้ เขาว่าใช้ดีกันทุกคนครับ ฟางไม่ค่อยหนาทุกวันอ่ะ ปีนี้ข้าวไม่ค่อยสวยครับ ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชมเครื่องอัดฟางประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันหลังก็จะเข้างานช้างแล้วครับ ไปดูนันทวันวันที่ 15 นี้ นันทวันฉายที่งานช้างเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีมั้งครับ อย่าลืม FC นันทวันพบกันที่งานช้างครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ